กลับมาดูช่วงนี้นะครับ ก็ ฟุตบอลโลกคืนนี้ไม่มี
ครับ
นะครับ เจอกันอีกทีพรุ่งนี้เลยนะครับ วันอังคารที่ 8 กรกฎาคมนะครับ ก็เป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ คู่แรกบราซิลเจอกับเยอรมันนะครับ แล้วก็วันที่ 9 กรกฎาคมวันพุธนะครับฮอลแลนด์เจอกับอาร์เจนตินานี่นะไม่มีนะฮะคู่ 5 ทุ่มหลังจากนี้ไป
ตี 3อย่างเดียว
ตี 3อย่างเดียวนะฮะบราซิลเยอรมันก่อนนะครับ แล้วก็ฮอลแลนด์เจอกับอาร์เจนตินานะครับบราซิลเนี่ย ขาด 2 ตัวหลักเลยนะฮะเตียโกซินวานะครับกัปตันทีมกองหลัง
ครับ
นะฮะแล้วก็ตัวความหวังของบราซิลเนย์มาร์ก็ไม่ได้ลงเล่นนะครับตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นี้แล้วนะครับหลังจากบาดเจ็บเจอกับ นัดโคลอมเบียนะครับโดนเข่ากระแทกด้านหลังเข้าไปกระดูกสันหลังเนี่ยร้าวเลย
ใช่
นะฮะ
รุนแรงมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ล่าสุดนะครับทางคณะกรรมการด้านวินัยของทางฟีฟ่ากำลังจะสอบเรื่องนี้นะครับ คนที่ไปแทงเข่าเข้าหลังของเนย์ม่าร์ก็คือฮวน กามิโลชูนิก้านะฮะฮวนกามิโลชูนิก้าเป็นแบ็คขวาของโคลัมเบีย ก็กระโดดแทงเข่าเข้าไปนะครับ ซึ่งก็ แม้ว่าชูนิก้าจะออกมาขอโทษนะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเนย์ม่าร์ แต่ว่าทางคณะกรรมการด้านวินัยของฟีฟ่าก็จะเตรียมสอบเรื่องนี้นะครับโฆษกหญิงของฟีฟ่านะครับ ชื่อว่าคุณเดเลียฟิชเชอร์เขาบอกนะครับว่าต้องเข้ามาตรวจสอบดูเรื่องนี้ อีกครั้งหนึ่งนะอย่างละเอียด ว่าสปิริตแห่งการเล่นแบบขาวสะอาดหรือว่าแฟร์เพลย์นั้นนะฮะ ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็จะดูว่า เหตุการณ์ปะทะกันครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะฮะ ซึ่งก็ ต้องดูว่า ตอนนั้นทางด้านชูนิก้าเนี่ยเข้าไปจะโหม่งบอลหรือเปล่า นะฮะ
แต่เข่ามันเข้าหลังเต็มๆเลยนะ
เท่าที่จำได้ไม่ใช่นะ
เพราะลูกนั้นเนี่ยมัน
เท่าที่จำ
ลูกมันไม่ลูกโด่งนะ
ใช่ไม่ได้กระโดดแย่งโหม่งกันนะ
ใช่
ใช่ไหม ฉะนั้นผมว่าชูนิก้าจะหนักนะฮะ คือถ้าตามข่าวก็บอกว่าถ้า นี่ฮะ แต่มันต้องดูภาพเคลื่อนไหวนะ
ภาพด้านตรงนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะฮะแต่เราก็จะเห็นวิถีของฟุตบอลเนี่ยมันไม่โด่งนะ ลูกนั้นเนี่ยมันอยู่ทางกราบขวาของสนามนะฮะ ตอนที่บราซิลได้บุกขึ้นมา แล้วกองหลังคนนี้ก็เข้าด้านหลังแบบกระโดดเข้ามา แท็กใส่เนย์ม่าร์นะฮะ ตอนแรกเราก็นึกว่าชนธรรมดาพอมาดูจากภาพช้าโอ้โหเข่าเข้าหลังเต็มๆ
ข่าวมาว่า เนย์ม่าร์กระดูกร้าวเนี่ยยังตกใจกันเลยนะฮะโอ้ตกใจกันทั้งโลกฮะ
นี่นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยตอนเห็นเนย์มาร์ลงไปเนี่ยแล้วตอนที่เห็นเขาร้องน่าสงสารนะ น่าสงสารมาก นะ แล้วก็มีรายงานข่าวมานะครับว่า เขามีการเปิดเผยภาพเอ็กซเรย์กระดูกสันหลังของเนย์มาร์นะครับ แล้วก็มีการแสดงความเห็นกันว่า คือถ้าหากว่า เข่าของ ชูนิก้าเนี่ยนะฮะสูงขึ้นมาแทงสูงขึ้นมาอีกประมาณสักนิ้วหนึ่งเนี่ยนะฮะ อาจถึงขั้นทำให้เนย์มาร์เนี่ยเป็นอัมพาตได้ ตอนนี้ก็ออกจากแคมป์ของบราซิลแล้วนะฮะไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปนะครับ
ใช่ฮะ นี่ฮะก็ติดตามกันนะครับและอีกคนหนึ่งก็คือซิลวาซึ่งโดนใบเหลือง
โอ้โหคนนี้ก็
นะฮะ คนนี้เป็นเซนเตอร์เลยเป็นกัปตันทีมนะฮะ
เซนเตอร์ตัวหลักเลย
ใช่ครับสองคนนี้ก็จะไม่ได้ลงเล่นนะครับ เนย์มาร์ที่ ลงไม่ได้ปรากฏว่า ในบราซิลก็มีการเผยแพร่คลิปนะฮะ ความจริงเป็นคลิปที่ได้รับความนิยมในทวีปอเมริกาใต้ทั้งทวีปเลยนะครับ
ครับ
เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ใส่ชุดแข่งของบราซิล นะครับแล้วก็ได้ดูทีวี ติดตามข่าวคราวของเนย์ม่าร์ที่ได้รับบาดเจ็บ
อื ม
Ele tá no hospital, filha.
นะครับ ลองดูนะฮะนี่ฮะ
Sabe, ele fraturou assim as costas, assim. Ai, tadinho do Neymar. Cadê ele? Ah, ele tá no hospital, filha. Os médicos estão cuidando dele. Não chora não, tá? Filha, não chora não, meu bem. Calma, filha. Não fica triste. Ele vai melhorar, tá? Vai ficar tudo bem. Vai ter a Copa de 2018 aí, você já vai estar grandona, tá bom? Neymar vai ficar bom, tá? Filha, calma, vai. Calma, filha. Ele tá no hospital, filha.
นี่นะฮะ
อืม
เด็กคนนี้ไม่รู้อายุเท่าไหร่
Fraturou assim as costas, assim.
ครับ
แต่ยังเด็กมากๆเลยนะฮะ
Ah,
แล้วก็ถามว่าเนย์ม่าร์เนี่ยไปไหนอยู่ไหน
cadê ele?
นะแม่ตอบว่า
No hospital, filha.
เจ็บ
Os médicos
เล่นต่อไม่ได้แล้ว
dele.
อืม
นะฮะ
Não chora não,
แล้วก็ภาพอย่างที่เห็นแล้วเธอก็เลยร้องไห้เด็กคนนี้ก็เลยร้องไห้
เออ
นะฮะ เด็กคนนี้ก็เลยร้องไห้ โอ้โหปรากฏว่า
filha.
โพสต์ไปไม่เท่าไหร่นะฮะมีคนคลิกเข้าไปดูนะฮะ 170,000 กว่าครั้ง
Ele vai, tá?
อือหือ
Vai ficar tudo bem. Vai ter a
พอแม่บอกว่าเนย์มาร์ไม่ลงสนาม
ใช่
ไปอยู่โรงพยาบาล
ใช่
Tá bom?
ร้องไห้ เลย
Neymar vai ficar bom, tá?
Filha, calma, vai.
นี่
ก็ให้ดูนะฮะ
ครับ อีกคลิปหนึ่งเนี่ยนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นคลิปตอนที่ เนย์ม่าถูกหามส่งโรงพยาบาล
ครับ
นะครับตอนที่ยังนอนอยู่บนรถเข็น แล้วปรากฏว่าตอนไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ย มีพยาบาลคนหนึ่งนะฮะ ตอนหลังถึงรู้ว่าเธอชื่อซินเทีย ก็ถ่ายรูปของเนย์ม่า ตอนอยู่บนรถเข็นในโรงพยาบาลนะฮะนอนอยู่ นะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ ตอนนั้นคนบราซิลคนทั่วโลกอ่ะก็เป็นห่วงว่าอาการจะหนักมากไหมเพราะข่าวมาตอนแรกถึงขั้นแบบ กระดูกสันหลังหักอะไรประมาณนี้ นี่แล้วพยาบาลคนนี้ซึ่งอยู่ในโรงพยาบาลก็ถ่ายคลิปเอาไว้ นี่แหละฮะ ปรากฏว่าคนก็วิพากษ์วิจารณ์เธอมากว่าเฮ้ย คนเขากำลังเจ็บอยู่ใช่ไหมเธอถ่ายคลิปอย่างเดียวก็น่าจะพอเพียงแต่ดันไปส่งเสียงหัวเราะส่งจูบอะไรขึ้นมาอีกนะฮะ
อ่า อืม
ก็เลยปรากฏว่าถูกไล่ออกแล้วนะฮะ
อืม
ผู้อำนวยการของโรงพยาบาลนี้เนี่ยบอกว่าลูกจ้างรายนี้นะฮะไม่อยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้แล้วแล้วก็จะต้องถูกไล่ออกนะครับ
อืม
นี่นะฮะ
อืม
แล้วก็ภาพวิดีโอที่ถ่ายเนย์ม่าเอาไว้เนี่ยก็ถูกยึดไปแล้วแต่ว่ามันคงจะไม่ทันแล้วเพราะมันเผยแพร่ออกไปเยอะแล้ว
ใช่
นะครับ นี่ฮะ
ไม่เหมาะสม
ทำกริยาที่มันไม่เหมาะสมมากนะ
แล้วเธอเป็นพยาบาลด้วย
เป็นพยาบาลด้วย
เป็นพยาบาลซึ่งก็ต้องอยู่คือคอยเป็นห่วงเป็นใยเพราะข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่นะฮะ เป็นข่าวใหญ่ไม่ควรจะอยู่ในอาการแบบลิงโลดขนาดนี้ว่าโอ้ยฉันถ่ายคลิปเนย์ม่าได้
ใช่
นะมันไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ แสดงว่าขาดสำนึก
อืม
ก็ต้องไปทำอาชีพอื่นแหละ
อืม
นะไปทำอาชีพอื่นนะ